นักการเมืองที่ชื่นชอบ
ใช่
ชอบใครเป็นพิเศษ
ท่านประวิตร
ลุงป้อมเนี่ยนะ
ใช่
มึงไม่มึงไม่ชอบองซานซูจี
มึงชอบชอบลุงป้อม
เขามาอยู่นานก็ชอบลุงป้อม
เขามีเพลงด้วย
เพลงประจำตัวเขานะเพลงอะไร
ใช่ ไม่เลอไม่เลอเจอเกอไม่เลอไม่เลอ
พอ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 แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> มีนักการเมืองชื่นชอบไหม
ชอบ
ชอบใคร
ทักษิณชินวัตร ท่านด็อกเตอร์ทักษิณผมชอบมาก
โอ้ ชอบเลยเหรอ
ชอบเลย
มีเพลงเกี่ยวกับท่านไหม
ประจำตัวท่านเลย
จัดมาหนึ่งเพลงนี้
ดนตรีครับอาจารย์ รวยเหมือนเครื่องบินจะซื้อทักษิณขับเล่น
โอ้ยบ้า มึงร้องผิด
ร้องผิดตรงไหน
เมื่อกี้มึงร้องอะไรออกไป
รวยเหมือนเครื่องบินจะซื้อทักษิณขับเล่น
คนบ้านป้างจะขับทักษิณเหรอ
เอ้าแล้วมันร้องไงวะ
รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่น
อ๋อขับเวียนวนไล่ชนประยุทธ์ ออกไป
ไม่ต้องยุ่ง ชอบเขาจังเลย